กินอาหารฮ้อน ใจ๊จ๊อนส่วนตัว ล้างมือด้วยสบู่และเจลแอลกอฮอล์ สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างทางสังคม และสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะ จะทำให้ต้านห่างไกลโรคโควิด สิบเก้า ได้ ตั้งกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชน ช่วงสุขภาพ หูตันโควิด สิบเก้า เจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
ขอเจิญหญิงชายพี่น้องตั้งหลายมาแอวกาดมันม่วนกาหนาดจนมาแอวกาดของเฮาของขายปลาเลอะมีถั่วเน่าเมอะหอมขาวของกิน บ้านเฮามีแผวบะนาวบาถั่ว จิ้นส้มแคบหมูมีตึงปลาทูไส้อั่วฟักแฟงแตงถั่วจนมากาดนัดหมอกอ ของกิน พื้นเมืองมีน้ำพริกห้าพริกหอมน้ำปู ใส่อ้อมเอาไปกินกับหน่อไล
บ่ดีลืมนะเจ้า มาพบกับหน้าสีเขียวครอบครัวมกหลังโควิด สิบเก้า เริ่มวันเสาร์ที่สองกรกฎาคมนี้กับหน้าสีเขียวครอบครัวมกสปะของดีบ้านเฮาตึงก้าไม้พันธุ์ดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมกผลิตเองจำหน่ายเอง ราคาเป็นกันเอง ก็วันเสาร์ แปดโมงเช้าเป็นต้นไป ที่สถานีวิทยุมกเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง สอง แปด แล้วพบกันนะเจ้าขอเชิญท่านรับฟังรายการ มก.พบประชาชนช่วง สุขภาพ ฮู้ตันโควิด สิบเก้า พบกับข่าวสารความรู้จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลก ฮู้ก่อน ฮู้ตัน ป้องกันได้เจ้าสวัสดีเจ้า ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคู่ตัน ปิ๊กมาพบกับรายการ มก.พบประชาชนช่วงสุขภาพหูตันโควิด สิบเก้า นะเจ้า กับทีมงานสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ คลื่นสายสุด ออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพ ผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้ อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ ฮับหน้าที่ดำเนินรายการ นำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากท่านฟังกัน หูก่อนหูตันป้องกันได้ โดยเฉพาะโรคโควิด สิบเก้า ที่ระบาดระลอกใหม่ในช่วงนี้เจ้าวันนี้แสงเทียนเนียมทรัพย์ รับหน้าที่ดำเนินรายการ ได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เภสัชกรหญิง วิสินี จันทร์มหาเสถียรค่ะ ท่านอาจารย์จากภาควิชาวิทยาศาสตร์เภสัชกรรม คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มาอยู่เป็นเพื่อนท่านผู้ฟังครอบครัวมก.เกษตรกรผู้สูงอายุภาคเหนือตอนบนกันนะคะ วันนี้มาขอความรู้กันต่อสมุนไพรรักษากลุ่มอาการของระบบทางเดินหายใจกันต่อนะคะ มีอะไรเพิ่มเติมเรียนเชิญค่ะท่านอาจารย์คะ
ค่ะในช่วงแรกเราก็คุยกันไปถึงเรื่องของสมุนไพรที่ใช้บรรเทาอาการไอละลายเสมหะไปแล้วนะคะ ส่วนใหญ่แล้วในในส่วนนั้นเนี่ยจะเป็นสมุนไพรเดี่ยวก็คือเป็นตัวยาในเราสามารถใช้สมุนไพรเพียงตัวเดียวในการรักษาอาการได้อะค่ะไม่ต้องไม่ต้องมีหลายตัวมาให้ยุ่งยากนะคะก็คือตามบ้านตามบ้านตามครัวเรือนบางทีเราก็อาจจะมีสมุนไพรเหล่านั้นอยู่แล้วนะคะแต่ว่าในส่วนถัดไปเนี่ยจะเป็นกลุ่มของยาแผนโบราณนะคะยาแผนโบราณหรือยาแผนไทยเนี่ยก็จะอยู่ในรูปของสูตรตำรับนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วในปัจจุบันเนี่ยที่ที่จะเอามากล่าวให้ฟังในปัจจุบันเนี่ยก็คือเป็นสมุนไพรในบัญชียาหลักแห่งชาตินะคะก็คือทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้แนะนำให้ประชาชนได้ใช้นะคะแต่ว่าในส่วนที่เป็นสมุนไพรสูตรตำรับที่จะกล่าวถึงต่อไปนี้เนี่ย เป็นสมุนไพรที่เขาจะผลิตใช้กันในโรงพยาบาลนะคะก็คือในโรงพยาบาลที่เขามี การรักษาแบบทางการแพทย์แผนไทยหรือว่ามีศูนย์การแพทย์แผนไทยอยู่ที่โรงพยาบาลเขาจะเป็นผู้ผลิตหรือว่าเตรียมสมุนไพรเหล่านี้นะคะซึ่งเป็นสูตรตำรับก็คือในแต่ละชนิดเนี่ยจะประกอบด้วยสมุนไพรหลายๆชนิดนะคะไม่ใช่ยาเดี่ยวๆแบบที่กล่าวไปแล้วตะกี้นะคะ ค่ะ ก็จะมีบางคนถ้าอยู่ในท้องถิ่นหรือว่าอยู่ใกล้โรงพยาบาลที่เขามีการรักษาด้วยการแพทย์แผนไทยก็อาจจะเคยได้ใช้หรือว่าเคยได้พบเจอยาสมุนไพรเหล่านี้นะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นยาแก้ไอผสมกานพลูอย่างเงี้ยนะคะตัวหลักๆก็คือตัวยาการพลูการพลูนี่ก็เป็นสมุนไพรที่จะมีรสเผ็ดร้อนนะคะถ้าเราเคย ถ้าเราเคยรับประทานอาหารบางชนิดเนาะเขาก็จะมีการพลูเป็นองค์ประกอบอย่างเช่นในข้าวหมกไก่ค่ะเราก็จะเห็นการพลูเป็นเป็นดอกแห้งๆแล้วก็เวลาเราเอามาเอามากัดหรือว่าเคี้ยวดูเนี่ยก็จะมีรสเผ็ดร้อน นะคะซึ่งรสเผ็ดร้อนเนี่ยมันสามารถที่จะใช้ในการบรรเทาอาการไอได้ด้วยแต่ว่ายาเนี่ยมันจะอยู่ในรูปของสูตรตำรับนะคะที่ทางโรงพยาบาลเขาจะเป็นผู้ผลิตแล้วก็ แล้วก็จ่ายให้กับผู้ป่วยนะคะเอากลับไปใช้ที่บ้านได้นะคะ ก็มียาแก้ไอผสมกานพลูแล้วก็อาจจะมียาแก้ไอผสมมะขามป้อมมะขามป้อมนี้เราจริงๆแล้วเราก็ใช้เป็นยาเดี่ยวได้นะคะแต่ว่าบางทีเนี่ยเขาก็อาจจะมีอยู่ในรูปของสูตรตำรับอย่างเช่นในท้องตลาดในร้านขายยาก็อาจจะมียาผสมมะขามป้อมเป็นยาน้ำเชื่อมใช่ไหมคะอันนั้นเราก็ จริงๆแล้วผู้ผลิตอาจจะเป็นโรงพยาบาลซึ่งเอามาจำหน่ายในร้านขายยาที่อยู่ในท้องถิ่นบ้านเราแบบนี้เราก็ซื้อใช้เวลามีอาการไอมีเสมหะก็ใช้ได้นะคะหรือบางทีเราก็อาจจะเจออยู่ในรูปแบบของยาเม็ดแก้ไอผ
ค่ะ
ผสมมะขามป้อมใช่ไหมคะคือในหนึ่งเม็ดเนี่ยไม่ได้มีตัวยาเดี่ยวๆนะคะแต่จะมีมีหลายๆตัวยาอยู่ในนั้นแต่ว่าตัวยาหลักก็คือมะขามป้อมนั่นเองนะคะทีนี้มะขามป้อมเนี่ยก็มีข้อควรระวังนิดนึงนะคะคือมันเป็นผลไม้รสเปรี้ยวบางทีบางคนเนี่ยทานมากๆก็อาจจะมีอาการท้องเดินท้องเสียได้นะคะ ค่ะแล้วก็อันถัดไปก็จะเป็นยาแก้ไอผสมมะนาวมะนาวนี่ เขาเอามาทำเป็นมะนาวดองก็จะเก็บไว้ใช้ได้นานใช่ไหมคะยาแก้ไอผสมมะนาวนี่ก็จะอยู่ในรูปแบบของมะนาวดองนะคะอันนี้ทางโรงพยาบาลบางแห่งเขาก็อาจจะเตรียม เป็นคนเตรียมหมายคือหมายถึงเป็นคนปรุงยาแล้วก็จ่ายให้กับผู้ป่วยนะคะในตำรับเขาก็จะมีหลายอย่างค่ะอาจจะมีมะนาวมะนาวดองแห้งมีบ๊วยมีชะเอมมีเปลือกอบเชยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อาจจะทำให้มีรสชาติที่ดีโดยการเติมเมนทอลลงไปอย่างเงี้ยนะนะคะ ก็ใช้ในการบรรเทาอาการไอขับเสมหะได้นะคะ
ค่ะ
อีกตำรับหนึ่งนะคะที่อยู่ใน ที่อยู่ในตำรับยาบัญชียาหลักแห่งชาตินะคะมีชื่อว่ายาแก้ไอพื้นบ้านอีสานนะคะนี่ก็จะเตรียมอยู่ในรูปแบบของยาน้ำนะคะ ก็หลักๆแล้ว เอ่อก็จะมีผล เป็นเนื้อผลของมะขามป้อมอะค่ะเป็นส่วนประกอบหลักนะคะแล้วก็จะมีผลของ ผลของ เอ่อเนื้อผลของลูกสมอนะคะที่เป็นผลไม้รสเปรี้ยวเหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีรากชะเอมไทยรากชะเอมเทศอย่างเงี้ยค่ะเป็นองค์ประกอบนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวยาของทางอีสานนะคะที่เขา เตรียมปัจจุบันนี้มีการเตรียมใช้อยู่ในโรงพยาบาลนะคะซึ่งก็เป็นสมุนไพรในบัญชียาหลักแห่งชาติตัวหนึ่งนะคะ ค่ะ อีกอันนึงที่น่าสนใจนะคะที่
ค่ะ
ที่เห็นมีวางจำหน่ายกัน นะคะก็คือยาตีผลานะคะตีผลาเนี่ยบางทีเราอาจจะเคยได้ยินว่าเขาใช้ในการบำรุงร่างกายใช่ไหมคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเขามีสรรพคุณเยอะเลยนะคะ ที่เห็น ผลิต ออกมาจำหน่ายนะคะก็อาจจะมีทั้งที่เป็นยาเม็ดยาแคปซูลอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็เป็นเครื่องดื่มตีผลาก็มีใช่ไหมคะเขาก็บรรยายสรรพคุณกันไปหลากหลายเลยนะคะมีทั้งฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระนะคะ เขามีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระจริงค่ะเนื่องจากว่าเขามีเขาประกอบด้วย เนื้อผลของสมอไทยสมอพิเภกแล้วก็เนื้อมะขามป้อมนะคะซึ่งเป็นผลไม้รสเปรี้ยวทั้งหมดเลยแล้วก็จะมีสารพวกฟีนอลิกนะคะที่สามารถเป็นสารต้านอนุมูลอิสระได้แล้วก็ยังมีกรดอินทรีย์ที่เป็นสารรสเปรี้ยวนะคะรวมถึงมีวิตามินซีด้วยนะคะก็ใช้ในการดูแลสุขภาพได้นะคะรวมถึงบรรเทาอาการไอขับเสมหะได้ด้วยนะคะ ถ้าเรามีไอมีเสมหะเนี่ยค่ะเราก็สามารถที่จะใช้ยาตรีผลาเนี่ยบรรเทาอาการไอขับเสมหะได้นะคะแล้วก็สามารถบำรุงร่างกายปรับธาตุเราได้ด้วยนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วสูตรของตรีผลาเขาจะใช้เนื้อของผลไม้สามชนิดที่กล่าวไปเมื่อกี้ก็คือสมอไทยสมอพิเภกแล้วก็มะขามป้อมสามอย่างเนี้ยในปริมาณในสัดส่วนที่เท่าๆกันนะคะอย่างเช่นถ้าเราต้องการเตรียมตัวยาตรีผลาเก้าสิบกรัมใช่ไหมคะเราก็เอาเนื้อผลไม้ตะกี้เนี่ยมาอย่างละสามสิบกรัมนะคะก็คือจะให้อยู่ในสัดส่วนที่เท่าๆกันก็จะได้ยาตรีผลาออกมานะคะ ยาตรีผลานะคะในสัดส่วนที่เท่าๆกันโดยทั่วไปแล้วเราจะใช้ตรีผลาใน สัดส่วนที่มีผลไม้สามชนิดนี้เท่าๆกันนะคะก็คือหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งหรือว่าสามสิบกรัมก็สามสิบกรัมบวกสามสิบกรัมบวกสามสิบกรัมอันนี้จะเป็นสูตรโดยทั่วไปที่เราจะใช้สำหรับบรรเทาอาการไอขับเสมหะนะคะแต่ว่ามันก็มีกรณีที่เราจะใช้ตรีผลาในการปรับธาตุนะคะในการปรับธาตุในแต่ละฤดูกาลเนี่ยค่ะเราก็อาจจะมีการปรับสูตรของตรีผลาเนี่ยให้มีสัดส่วนของผลไม้นี่แตกต่างกันนะคะแล้วแต่ว่าเขาต้องการปรับธาตุธาตุดินธาตุน้ำหมายถึงธาตุที่อยู่ในตัวเราอะค่ะคือตามความเชื่อของแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาจะเชื่อว่าคนเราเนี่ยจะประกอบด้วยธาตุทั้งสี่คือมีดินน้ำลมไฟนะคะแล้วก็แต่ละฤดูกาลเนี่ยความความเด่นของหรือว่า ความ ความเด่นหรือความไม่สมดุลของธาตุในร่างกายของเราเนี่ยมันจะมันจะขึ้นอยู่กับฤดูกาลด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีการปรับธาตุนะคะโดยอาจจะใช้ยาตรีผลาในการปรับธาตุก็ได้นะคะอันนี้ก็ คร่าวๆนะคะสำหรับตรีผลานะคะ
ค่ะ
อีกตำรับหนึ่งนะคะสำหรับยาประสะมะแว้งก็คือยาอมแก้ไอมะแว้งที่ที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปตอนนี้ค่ะ จริงๆแล้วชื่อตำรับเขาก็คือประสะมะแว้งนะคะก็คือจะมีตัวของมะแว้งเนี่ยอยู่ครึ่งหนึ่งของตำรับนะคะและอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็อาจจะมี ยาอื่นๆนะคะอย่างเช่นใบสวาดใบตาลหม่อนใบกะเพรานะคะมีขมิ้นอ้อยนะคะแล้วก็มีสารส้มอีกครึ่งหนึ่งนะคะอันนี้จะเรียกว่าเป็นประสะมะแว้งนะคะก็อาจจะเป็นตัวยาที่เราหาใช้ได้ง่ายนะคะแล้วก็เป็นยาสูตรผสมนะคะ ค่ะที่เตรียมได้จากมะแว้งค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บางทีก็อาจจะมีการแต่งรสบ๊วยใช่ไหมคะที่เห็นวางจำหน่ายในท้องตลาดบางทีเฉพาะ มะแว้งเนี่ยมันอาจจะมีรสชาติที่ไม่ไม่อร่อยมากนักใช่ไหมคะเขาก็อาจจะมีการเติมรสบ๊วยเข้าไปเป็นยาอม มะแว้งรสบ๊วยอะไรเหล่านี้เป็นต้นก็ทำให้รับประทานง่ายขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากนั้น
อีกชนิดหนึ่งนะคะที่อาจจะมีการใช้ หรือว่ามีการผลิตใช้อยู่ในโรงพยาบาลนะคะก็เป็นยาที่มีชื่อว่ายาอมฤควาทีนะคะชื่อก็อาจจะแปลกหน่อยนึงนะคะอันนี้ก็ส่วนผสมของเขาก็จะมีรากชะเอมเทศอยู่ครึ่งหนึ่งนะคะและนอกนั้นก็จะเป็นโกฐพุงปลาเทียนขาวลูกผักชีลาเนื้อมะขามป้อมหรือเนื้อสมอพิเภกนะคะ อืมซึ่งหลักๆแล้วเราก็จะเห็นว่าตัวยามันก็ไม่หนีกันไปไหนสักเท่าไหร่นะคะโดยมากก็จะมีพวกมะขามป้อมมีสมอไทยสมอพิเภก นะคะแล้วก็มีพวกชะเอมที่ทำให้ชุ่มคอนะคะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นตัวยาที่เขาใช้ นะคะกันอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะสำหรับยาในบัญชียาหลักแห่งชาตินะคะแล้วก็เราสามารถที่จะหาใช้ในในครัวเรือนบ้านเราได้ด้วยนะคะในกรณีที่เป็นสมุนไพรเดี่ยวนะคะ
ค่ะ ค่ะอ่า
ก็อยากจะมีเสริมอะค่ะค่ะ
ค่ะ ยาอ่าสมุนไพร
เสริมสำหรับปัจจุบัน
ค่ะ
ปัจจุบันในยุคโควิดนะคะ ก็โควิดก็เป็นอาการเกี่ยวกับทางเดินหายใจอันนึงนะคะก็เลยอยากจะมีต้นฟ้าทลายโจรมาเพิ่มเติมให้ค่ะ
ค่ะ ดีค่ะอาจารย์ค่ะเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ปกติแล้ว ฟ้าทลายโจรก็ ก่อนหน้านี้ก่อนที่ยังไม่มีโควิดเราก็มีการใช้ฟ้าทลายโจรกันอยู่แล้วในกรณีที่แก้หวัดแก้เจ็บคอใช่ไหมคะ ค่ะ
ค่ะ
อย่างแก้หวัดทั่วไปเวลามีเจ็บคอมีปวดเมื่อยกล้ามเนื้อมีตัวร้อนอย่างเงี้ยเราก็ใช้ฟ้าทลายโจรในการบรรเทาอาการกันอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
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 ก็อันนั้นวิธีการใช้ คุณแสงเทียนพอจะทราบไหมคะว่าใช้กันอย่างไรก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีโควิด ค่ะ
ฟ้าทลายโจรใช่ไหมคะอาจารย์คะส่วนใหญ่
ถ้าสมุนไพรรสขม
ก็จะมีเห็น
มีทั้ง
บางท่านเคี้ยวสดๆเลยอะค่ะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ผู้สูงอายุบางท่านนั่งเคี้ยวสดๆเลยแต่ว่ารสขมมากแต่บอกว่าแก้ไออย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แก้เจ็บคอเวลามีไข้มีเจ็บคอหรือมีหวัดเขาก็จะใช้สมุนไพรในการใช้สมุนไพรฟ้าทลายโจรในการรักษาบรรเทาอาการนะคะก็คือ ดั้งเดิมเลยถ้าเราไม่ได้แปรรูปบางคนก็เอาไปเคี้ยวอย่างที่คุณแสงเทียนกล่าวถึงเมื่อกี้นะคะก็ได้ค่ะ แล้วก็อาจจะมีบางคนเอาใช้ใช้สมุนไพรทั้งต้นเนี่ยทั้งใบทั้งกิ่งเนี่ยค่ะมาต้มน้ำดื่มก็ได้แต่รสชาติมันก็คงจะขมมากแต่มันก็เป็นทริคอันนึงที่ว่าพอมันขมแล้วเราทำให้เราต้องดื่มน้ำเยอะๆค่ะมันก็จะเป็นตัวที่ช่วยให้เราลดความร้อนในร่างกาย นะคะแล้วก็ทำให้อาการไม่สบายเนี่ยหายได้ไวใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้ก็อาจจะมีต่อมาก็มีการแปรรูปใช่ไหมคะนอกเหนือจากที่เคี้ยวใบสดหรือว่าเอามาต้มดื่มละก็มีการเอามาบรรจุแคปซูลหรือทำเป็นยาลูกกลอนขาย ก็อาจจะทำให้รับประทานสะดวกขึ้นแล้วก็คนที่เขาไม่ได้ปลูกสมุนไพรไว้ในบ้านเขาก็หาซื้อมาใช้ได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะ ทีนี้พอมาถึงยุคโควิดนะคะยุคโควิดนี้เขาก็บอกว่าจะต้องทาน สำหรับคนที่ป่วยเป็นโควิดและอาการไม่รุนแรงนะคะก็ให้ทานให้ได้ตัวยาของแอนโดกราโฟไลด์ที่เป็นสารสำคัญเนี่ยอยู่วันละ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมต่อวันนะคะคือจะต้องดูที่ตัวยาสารสำคัญนะคะ แอนโดกราโฟไลด์นะคะให้ได้หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมต่อวันโดยที่แบ่งทานเป็นสามมื้อก็มื้อละก็คือมื้อละหกสิบมิลลิกรัมของแอนโดกราโฟไลด์นะคะอันนี้เป็นขนาดที่ใช้สำหรับผู้ป่วยโควิดที่อาการไม่รุนแรงนะคะแต่ว่าถ้าเป็นผู้ป่วยโควิดที่อาการรุนแรง หรือ หรือปัจจุบันนี้ค่ะ แทบจะเรียกได้ว่าถ้าใครเป็นโควิดปุ๊บเขาก็จะแจกยาฟาวิพิลาเวียให้เลยนะคะ แบบนั้นแต่ถ้าคนที่กินฟาวิพิลาเวียแล้วนะคะทางแพทย์จะไม่แนะนำให้ใช้สมุนไพรฟ้าทลายโจรกินคู่กันนะคะเนื่องจากเรายังไม่ทราบว่า ฟ้าทลายโจรกับฟาวิพิลาเวียเนี่ยมันจะมีผล เป็นอันตรกิริยาของยาต่อกันหรือเปล่าพูดง่ายๆก็คือเรายังไม่มีข้อมูลว่ายามันจะตีกันหรือเปล่า นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือคนที่รับประทานฟ้าทลายโจรเนาะมันมันก็อาจจะเกิดคือตัวยาฟ้าทลายโจรนะคะก็อาจจะเกิด อันตรกิริยาหรือที่ที่เราเรียกง่ายๆก็คือยาตีกันเนี่ยกับยา ที่เรารับประทานอยู่ อย่างบางคนทานยา ละลายลิ่มเลือดอยู่อย่างเงี้ยค่ะ นะคะก็ไม่ควรใช้ยาฟ้าทลายโจรนะคะเนื่องจากว่ายามันอาจจะไปมีผลต่อหมายถึงตัวฟ้าทลายโจรกับตัวยาละลายลิ่มเลือดเนี่ยมันอาจจะมีผลต่อกันทำให้ควบคุมอาการไม่ได้หรืออาจจะทำให้มีอาการเลือดออกผิดปกติได้นะคะ
ค่ะ
รวมทั้งหญิงตั้งครรภ์หญิงตั้งครรภ์แล้วก็หญิงให้นมบุตรก็ไม่ควรจะใช้ฟ้าทลายโจรนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญอันหนึ่งนะคะที่ว่าเป็นคำเตือนสำหรับการใช้ฟ้าทลายโจรเลย นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือการใช้ฟ้าทลายโจรเนี่ยถ้าเรารับประทานไปสักสามวันแล้วอาการไม่ดีขึ้นนะคะเราก็ควรจะเลิกใช้แล้วก็ไปรักษาด้วยวิธีการแพทย์แผนปัจจุบันหรือวิธีอื่น นะคะแต่ว่าถ้าใช้ได้ผลก็อาจจะทานต่อไปได้สักห้าวันหรือว่าหนึ่งอาทิตย์นี้มากที่สุดละนะคะไม่ควรทานนานเกินกว่านี้นะคะ อันนี้ก็เป็น ข้อแนะนำในการใช้ฟ้าทลายโจรค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เหมาะมากเลยนะคะในช่วงของยุคโควิด สิบเก้า ที่ระบาดกันทั่วโลกเนี่ยนะคะอาจารย์คะก็บางท่าน
ค่ะ
ก็ต้องดูแลสุขภาพกันไปนะคะหลังจากฉีดวัคซีนแล้วนะเข็มหนึ่งเข็มสองกระตุ้นเข็มสามอันนี้คุณหมอก็ทางกระทรวงสาธารณสุขก็รณรงค์กันตลอดนะคะทั้งกลุ่มผู้สูงอายุผู้ป่วยโรคเรื้อรังแล้วตอนนี้มาถึงกลุ่มเด็กด้วยผู้หญิงสตรีตั้งครรภ์ด้วยนะคะรวมถึงประชาชนทั่วไปอันนี้ทั้งหมดนี้เป็นสมุนไพรรักษากลุ่มอาการของโรคระบบทางเดินหายใจนะคะที่อาจารย์นำมาเล่าสู่กันฟังทั้งแก้ไอขับเสมหะแล้วก็หอบหืดรวมถึงฟ้าทลายโจรนะคะแก้เจ็บคอแล้วก็ หลายท่านอาจจะยังสนใจอยู่นะคะสามารถจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางช่องทางไหนอย่างไรเพิ่มเติมไหมคะท่านอาจารย์คะ ที่คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเราที่ท่านอาจารย์ทำงานอยู่นะคะก็คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเภสัชกรหญิงวิศินีจันทร์มหาเสถียรนะคะท่านอาจารย์จากภาควิชาวิทยาศาสตร์ เภสัชกรรมคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะดึงได้ไหมคะท่านอาจารย์คะช่วงท้ายค่ะ
ค่ะ ค่ะ เบอร์โทรของทางคณะเภสัชนะคะ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ห้าสาม เก้าสี่สี่ สามสี่สาม ค่ะ หรือจะเป็น ศูนย์ห้าสาม เก้าสี่สี่ สามห้าสอง ก็ได้ค่ะ
ค่ะ อีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะอาจารย์คะเบอร์โทรค่ะ
ค่ะ ศูนย์ห้าสาม เก้าสี่สี่ สามห้าสอง ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็สามารถติดต่อทีมงานคณาจารย์เราได้เนาะอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมซึ่งที่นี่เราเป็นศูนย์นวัตกรรมสมุนไพรด้วยนะคะมีองค์ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์คะก็
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
มี ก็มีท่านคณบดีท่านดูแลอยู่นะคะคณบดีคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ท่านอาจารย์คณบดีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุพัฒน์จิรานุสรณ์กุลค่ะ
ค่ะ
คณบดีคณะเภสัชศาสตร์ค่ะ
ค่ะก็ท่านดูแลอยู่นะคะแล้วก็ทีมงานการประสานงานของเราก็ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเภสัชกรหญิงสุนีจันสกาวนะคะท่านรองคณบดีคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ท่านก็ให้เกียรติเป็นผู้ประสานงานก็มีวิทยากรคณาจารย์สลับสับเปลี่ยนกันมาอยู่เป็นเพื่อนท่านผู้ฟังครอบครัวมก.ก็ติดตามกันได้นะคะทางวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกค่ะวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยนะคะกับสมุนไพรรักษากลุ่มอาการของระบบทางเดินหายใจขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเภสัชกรหญิงวิศินีจันทร์มหาเสถียรนะคะภาควิชาวิทยาศาสตร์เภสัชกรรมคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่มาแบ่งปันความรู้กันวันนี้ค่ะอาจารย์ค่ะโอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
พอเวลาของรายการมก.พบประชาชนช่วงสุขภาพหูตันโควิด สิบเก้า วันนี้ก็เสี่ยงแห่พอดีปากันได้ก็วันจันทร์ หกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ คลื่นสายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็เข้าฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสียงเทียนเนียมทรัพย์พร้อมวิทยากรวันนี้นำรายการจากท่านฟังไปก่อนปะกันได้ในเตื้อต่อไปทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก.หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ